นี่คือเป็นล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตามประกาศของกสพทนะครับของปี หกเก้า นะครับ ก็คือ ในรอบ portfolio นะครับ กลุ่มของตัวทั้ง สี่ กลุ่มคณะนะครับ คือแพทย์ทันตเภสัชและสัตวแพทย์เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่ง นะครับ แล้วก็กลุ่ม admission ก็คือ สองพันสามร้อยสิบห้า ที่นั่ง นะครับอ่าอันนี้เขาที่ประกาศล่าสุดนะครับ จริงๆแล้วตัวเลขของรอบ admission เนี่ยลดลง นะครับ แต่จริงๆแล้วคือในฝั่งของตัวแพทย์เองไม่ได้ลดลงนะครับ ฝั่งที่ลดลงคือเป็นฝั่งของเภสัช นะครับ ที่ไปรับนอกกสพทเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็รับรอบหนึ่งเยอะขึ้นนะครับโอเค ก็จริงๆแล้วของเขาก็ ของเภสัชเองเขามองว่าเขาไม่ได้ต้องซีเรียสกับกระบวนการที่ต้องได้น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละวิชาของกลุ่มกสพท นะครับ เพราะว่าเขารับนอกกสพทเยอะอยู่